ชมกูชมมันว่าสวย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
บอกว่ากล้องดีทำอะไรก็ได้กล้องโทรศัพท์มาทางนี้
วันนี้บ้านดอนดึงนะครับ วันที่ 14 พฤษภาคม 65นี่นะครับ
ละลูกน้องของตาเนี่ย
คนนี้นะครับ เนี่ยดูท่าทางการจับจอบลักษณะโอ้โห คนนี้เป็นโสดอยู่นะครับ โส
นี่ จะได้กับจะบัตรนี้แน่ครูนะออน
ดนะครับ โสดผัวตายนะครับ
น้องจะคงจะประโสดแล้วแหละตอนนี้
และคนนี้นะครับ ยังตอนนี้ยังไม่โสดครับยังอยู่ <laughs> คนนี้ปลูกอยู่นะครับ ดูท่าทางการยืนดูครับ
รวมไปเหยียบเร็ว
การวางมือนะครับ การดึงนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ อีกคนนึงนะครับ รู้เลยนะครับ แม่ครัว ดูข้างหลังก็รู้ว่าอร่อยนะครับ อันนี้นะครับ การปลูก แต่แถวนะครับ มีอันนี้มีสาวๆมาช่วยนะครับ ไม่ใช่สาวบันไดขึ้นนะครับ แค่สาว <laughs> นี่นะครับ วันนี้ช่วยกันปลูกนะครับ วันนี้ปลูกต้
ต้นละมุด
นอะไรครับต้นละกำหรือต้นอะไร
ต้นละมุด
ละมุด <laughs> มีปลูกละมุด ปลูก มะพร้าว
คุยไหวบ่ยูนคุยลงไหวบ่
นี่นะครับละมุดนะครับละมุด แล้วก็มีปลูกส้มโอมะนาวมะกรูดนะครับ วันนี้กำลังปลูกครับ วันเลิกดีนะครับ วันนี้ วันพระหรือเปล่าไม่รู้นะครับ14 กุมภา14 พฤษภา
ยอปลูกตรงไหนยุ
นี่นะครับ อันนี้แผนกส่งนะครับแผนกส่งนะครับ
เลยยอ นู่นเลยบลูเบอร์รี่นู่น
เจออนครับเจออน
มุมนู้นเลยยอ
นี่ครับคนนี้ไม่ทำอะไรครับชี้นิ้วอย่างเดียวนี่นะครับ ใช้อย่างเดียว
นู่นยอ
นี่ครับสาวๆนะครับ รวมๆแล้วก็น่าจะหลายร้อยปีนะครับ ดู นี่ครับ ดูท่าทางการจับจอบเนี่ยครับผ่านนะครับ ผ่านไปไหนไม่รู้ โอเค บ้านดอนดึงนะครับ ตำบลดอนดึงนะครับอำเภอบ้านหมี่
จะแผนกรถ
นี่นะครับ
ไปต่อคนจับจอบให้หน่อยนะ
โอเค ดูการจับจอบแล้วนะครับ
ไหนไหนอันไหน
ดูท่าทางน่าจะขุดเก่งครับ
นู่นยอบลูเบอร์รี่มัลเบอรี่
นี่นะครับเดี๋ยวโอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปลูกนะครับ วันนี้วันที่ 6ขอให้ต้นไม้ดีนะครับฝนฟ้าจะร่วงไหมครับ วันนี้จะ ได้ไม่ต้องรดน้ำนะครับ นี่นะ ทุกคนช่วยกันนะครับ อย่างขยันขันแข็งครับ มาด้วยใจนะครับค่าแรง เป็นส้มตำนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ วันนี้ขอบคุณครับ